การกำหนดเอฟเฟกต์ข้อความศิลป์นะครับ คลิกคลิกที่ข้อความนี้นะครับให้เป็นกรอบให้เป็นกรอบเลยสังเกตเมาส์นะครับ เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ สามารถเลื่อนข้อความได้ เมื่อข้อความเป็นกรอบเรียบร้อยไปที่ Home นะครับ เมนู Home นี่นะครับ เลือกที่ตัว A สีฟ้า Text Effect นะครับนี่นะครับ สามารถเลื่อนลงมาได้ครับ หลักๆ เรามาดู Outline ก่อนครับ Outline คือการกำหนดสี ความหนาของเส้นสมมติครูเอาสีเขียว สีเขียว เดี๋ยวก็กำหนดความหนาของเส้นนะครับ นี่นะครับ สามารถกำหนดความหนากำหนด shadow นี่อยู่นี่นะครับ outline ความหนาของเส้นอยู่นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ สีเขียวเยอะ สีเขียวน้อยนะครับประมาณนี้ ต่อไปตัวนึงครับ shadow shadow การเติมเงา การเติมเงาของข้อความในทิศทางต่างๆ นี่นะครับ เลือกได้เลยนะครับ shadow เติมเงานะครับไว้ข้างล่าง ตัวต่อไป reflection การสะท้อนเงานะครับ สะท้อนเงาสะท้อน ดูนะครับเงาสะท้อน และอีกหนึ่งตัว glow ความฟุ้งของขอบด้วยสีต่างๆ นี่เห็นไหมครับ ความฟุ้งของขอบด้วยสีต่างๆนะครับกำหนดเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้ครับ